Before we head into tonight's second bout, ladies and gentlemen, don't forget that all of the fighters competing this evening are in the running to win a bonus from one of our sponsors here for knocking out their opponent using a traditional Thai move, whether it's the spinning back elbow or a flying knee or a kick to the neck. They could be in line to win 10,000 or 30,000 baht bonus from Anthosin. Look forward to that happening tonight. Let's see. Okay, guys, let's go. Fight number 2 at 63 kilograms between Lebanon and Thailand. Our first fighter here is from the blue corner. He is 26 years of age, stands 174 centimeters tall, with a professional fight record of 22 fights with 16 wins from Lebanon. Please put your hands together for Maj Ramoun. Maj Ramoun from Lebanon. และคู่ชกครับจากมุมแดงอายุ 25 ปีครับจากสุรินทร์ประเทศไทยครับ สูง 164 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 55 ไฟต์ชนะ 35 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้พันล้านต่อบัวมาศ from Thailand. พันล้านต่อบัวมาศ from Thailand และกรรมการบนเวทีครับคุณยาซาดคุณเรียน
ชมคู่ที่ 2 กันต่อเลยนะครับพิกัดน้ำหนัก 63 กิโลกรัมครับคู่นี้พันล้านต่อบัวมาศพบกับนักมวยจากเลบานอนมาร์ชรามูน
มุมแดงนั้นวัย 25 ปีครับ 164 นี่จากคน 90 กิโลนะครับใช้กีฬามวยไทยครับลดมาเหลือ 63 พันล้านต่อบัวมาศลูกศิษย์ของณรงค์วัฒน์บัวมาศครับ ก็เคยหายใจอยู่แล้วครับช่วงนี้ มาปักหลักมาเป็นครูมวยอยู่ด้วยครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จากคน 90 กิโลกรัมครับเรียนย้ำนะครับคุณมารุต หายไปเยอะเลยครับเหลือ 63
นี่ครับแสดงให้เห็นถึงระเบียบวินัยนะครับ นักมวยนี่โอ้โหถ้าไม่มีระเบียบวินัยสักอย่างนี้ยากครับจะลดน้ำหนักลงมาขนาดนี้ วันนี้พันล้านจะต้องเจอกับนักมวยคนนี้ครับดีกรีแชมป์เพียบครับมาร์ชรามูนจากประเทศเลบานอนครับ วัย 26 ปีสูง 174 เซนติเมตรจากค่ายไทยแคมป์ภูเก็ต
เราเห็นความหลากหลายจริงๆครับนักมวยในเกมการต่อสู้ของทางช่อง 8 ครบทุกทวีปจริงๆครับ หลายๆประเทศหลายๆทวีปศรัทธาในเรื่องของกีฬามวยไทยอยู่แล้วครับ
มาชรามูนนี้เป็นแชมป์มวยไทยที่ประเทศไซปรัสด้วยนะครับ แล้วก็เคยไปต่อยที่ดูไบ เคยเป็นรองแชมป์อิฟมามาแล้วนะครับแต่ดูท่าร่ายรำของพันล้านครับ พลิ้วจริงๆครับ เป็นนักมวยประเภทกำปั้นดินระเบิดนะครับสำหรับพันล้านตอบัวมาศ
เดี๋ยวติดตามดูครับแหมใช้บรรยากาศปีกองสดๆก็คึกคักสนุกสนานไป อีกอรรถรสหนึ่งครับในกลิ่นอายของรูปแบบมวยไทย หน้าที่ของยาศาสตร์คนเรียนครับกรรมการ ต้องขย่งนะครับพันล้านแค่164นะครับห่างกัน10 เซนครับ รามูนั้น174นะครับ
รางวัลพิเศษจากแอนเดอร์ซินนะครับยังรอมอบอยู่นะครับ แต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกได้รับ 10,000 บาทน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางรับไปเต็มๆ 30,000 บาทครับ สัปดาห์ที่แล้วแตกไปแล้วนะครับคุณเชื้อชายครับ 10,000 บาทเตะก้านคอนะครับ
รีบใช้สิทธิ์เลยครับนักมวยครับ ก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับจากไทยนครพัฒนามอบให้ครับคุณวินัยวีระพุทธชง นี่รูปแบบของกีฬามวยไทยแบบทันสมัยนะครับแสงสีเสียง ใช้พิธีกรคนดังครับแมทธิวดีนมาสร้างสีสันครับ บีบเกมให้เหลือ3ยกย่อเหลือ9นาทีแต่ว่าเกมสนุกตื่นเต้นครับ ประเภท2วา3ศอกไม่มีครับที่นี่พยายามจะเร่งให้ออกอาวุธครับ ครับรูปร่างใหญ่โตกว่าเยอะครับ รามูล
แม่ขยับจะเตะครับยังยั้งไว้นะครับ ใช้หมัดได้ดีครับทางด้านของรามูลนักมวยจากเลบานอน วันนี้ต้องออกแรงเยอะครับสำหรับพันล้านครับ จะต่อยก็ต้องเขย่งครับจะเข่าก็ต้องกดลงมาต้องโน้มลงมาให้ได้ครับ
เตี้ยก็ต้องมุดเข้าไปครับมวยไทยครับ ได้กระดูกได้ชั่วโมงบินนะครับแข้งซ้ายด้วยครับพันล้าน ซ้ายดวลซ้ายแล้วครับรามูลก็ซ้ายสับมาครับ เอาครับอย่างนี้เขาเรียกว่าต่างคนต่างเตะครับ เปลี่ยนการ์ดเลยครับรามูแม่ ได้ทั้งสองการ์ดครับ
สไตล์คล่องแคล่วว่องไวนะครับสำหรับนักมวยจากเลบานอนครับมาชรามูล แต่อย่าเผลอไปเจอนะครับไปเจอของดีของเด็ดของพันล้านนะครับ ร่วงหล่นได้ โอ้โหลำเลียงอาวุธมาเรื่อยๆนะครับพันล้านต้องโต้แล้วครับ
อุ้ย เอาครับหมัดซ้ายศอกซ้ายครับแลกกันกลางอากาศเลยครับ มีโอกาสครับแบบนี้มีโอกาสครับมีโอกาสครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ ตั้งศอกงัดเข้าไปครับรามูล
อาจจะได้เห็นเลือดแต่หัววันแล้วครับคู่นี้ ดูจากการออกศอกของแต่ละคนครับ ทั้งงัดทั้งฟัน ขยับให้โอ้โหปัดซ้ายครับเต็มหน้าครับรามูลยังทนได้ พยายามอัดวงในครับใช้วงใน ใช้ความใหญ่ครับตอนนี้โอ้ย เบียดทางด้านพันล้านนี่ยืนแทบไม่อยู่เหมือนกันครับ
โอ้ยจับแล้วต่อยซ้ายครับเอาแล้วครับ โอ้ยถอนล้านตีเจ็บกว่าครับตีแหลมกว่าครับตัวเล็กตีแหลมครับ ตัวใหญ่ฉลับออกข้าง
คู่นี้นี่เครื่องร้อนกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ ใส่กันเจ็บๆเอาดึงหลบครับโอ้โห
หลุด โดนซ้ายครับเอาครับ นี่ครับจังหวะโยกยั่ว
โดนเจ็บๆเข้าไปนี่เริ่มจะหยุดเหมือนกันครับมาชรามูล โอ้โหจิ้มซ้ายเขาเต็มหน้าเลยครับ
โอ้ย ใส่ทั้งตัวครับรามูล
ดึงหลบแม่ต้องดึงก้าวให้ ต้องถอยให้ดีกว่านี้นะครับทางด้านของพันล้าน ผ่านยกแรกครับ ผ่านยกแรกไปนะครับคู่2ครับหยดติ๋งๆเลยครับคุณเชื้อชัยครับไม่ใช่ความมันแต่เป็นเลือดครับบริเวณหางคิ้วของมาชรามูลครับ
ต้องคัดเลือดนะครับดูครับช็อตนี้ครับ
โอ้โหบริเวณคิ้วซ้ายนะครับ ไปดูครับแตกยังไงครับ นี่ครับบินตีเลยครับทางด้านพันล้าน
นี่ครับมวยไทยวัดกันที่น้ำหนักตัวครับสูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับ ศาสตราอาวุธมวยไทย เดี๋ยวดูครับช็อตไหนที่แหกโค้งมานะครับนี่ครับต่างคนต่างพุ่งเข้าไปนะครับ ศอก ขวาของพันล้านนั้นงัดโดนหางคิ้วซ้ายของลามูลครับ โอ้โหอาวุธรุนแรงครับคู่นี้ โดนเหมือนกันครับนี่ครับจิ้มซ้าย
แม่มีตำหนิซะแล้วครับ รามูลนักมวยจากเลบานอนครับเดินเข้าใส่เลยครับโอ้โหไม่อยากใช้เวลาเปลืองเลยครับตัวมีแผลแตกครับ เดินเข้าหาให้รู้ดำรู้แดงไปเลย
น่าจะเป็นชนวนระเบิดแล้วครับ พอเลือดออกนี่โมโหสติแตกเลยครับ ลุยหนักครับรามูลแม่จะสอกกลับครับฮิรันน้องแผ่นดิน FC สาวๆของพันล้านนี่มาเชียร์อยู่ด้านหลังผู้บรรยายนะครับ
แม่ยิงแรงนี้ไม่ทราบจะยิ่งผิดจังหวะหรือเปล่าครับมาชรามูล
ก็อย่าหลวมอีกนะครับพันล้านนั้นรอ ตั้งศอกอยู่แล้วนะครับ
ยกกาสูงเข้าหาเลยครับ ปล้ำใน แม่แต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ พันล้านป้องกันตัวดี
ออกข้างระวางแข้งซ้ายครับสวยงามครับลูกนี้ของพันล้าน จับคืนซ้ายโอ้โหเต็มเต็มโหนกแก้มครับ แม่ดูดึงนิดเดียวครับ นี่ครับสติครับสายตา ทั้งนี้ทั้งนั้นเรี่ยวแรงพละกำลังก็ต้องคงเส้นคงวาด้วยนะครับ
ดูแล้วอาวุธออกได้น้ำได้เนื้อโอ้โหดึงแล้วโดนเลยนะครับแข้งซ้าย
ไปเฉียวหน้าพันล้านไปเลยครับ
ในการเดินนะครับที่นี่ โอ้เดินบุกแหลกจริงๆครับมาชรามูล แหมเจอซ้ายเลยครับ ปล้ำในดูครับดูการป้องกันตัวของพันล้าน ยังตีแบบถนัดไม่ได้ครับ แหมต้อง ให้แพทย์สนามครับขึ้นมาดูบาดแผลครับไม่เป็นไรครับแหมดูอย่างรวดเร็ว
<laughs> อยากจะชกแล้วครับ อยากจะไฟเลยครับรามูล โอ้เอาคางกดดูเอาคางกดครับแม่ดูครับ เอาทุกลูกเหมือนกันครับ
เอาแม่เจอหมัดแม่มีสุดครับทางด้านของพันล้าน โอ้โหเผลอไปจูบกำปั้นครับ 1-2 ออกเกียร์ 5 เดินหน้าเต็มที่เลยครับ เจอหมัดซ้ายอีกแล้ว ต้องก่อนเลยครับเจอหมัดของมาชรามูล แม่ผ่อนไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวครับที่นี่ ผ่อนแล้วก็โดนครับ
นิ่งมากครับพันล้าน ได้ระยะกระสาดซ้ายครับ ไม่รีบไม่เร่งครับเอาชัวร์ๆครับ ยักคิ้วให้ยักคิ้วให้ครับ รายมูลเหมือนจะอารมณ์เสียครับอยากเอาคืนครับแต่ทำไม่ได้เอายางกันฟันหลุดปาก ชี้ให้กรรมการดูครับ
โอ้ใจเย็นครับใจเย็น
ท่านี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับแม่ บรรยายมวยมา30 ปีเพิ่งเห็นครับ โอ้โหบรรยายมวยมา30 ปีเพิ่งเห็นช็อตนี้นะครับ
แกใจร้อนจริงครับอ้าวแม่ไตหลุดเจอแล้วครับ โอ้โหอยากจะต่อยกับพันล้านใจจะขาดนะครับมาชรามูล
ยางกันฟันหลุดปากนี่ต้อง ให้กรรมการเก็บแล้วไปล้างก่อนนะครับ โอ้โหหาดูยากครับ แม่ก็อยากจะสู้อย่างเดียวครับรามูลมีหน้าซี่อยากจะสู้ครับเอาให้กำลังใจครับแก้เกมด่วนครับ
ผ่านไปแล้ว2ยกนะครับคู่ที่2วันนี้ครับพันล้านต่อบัวมาศกับมาชรามูลจากเลบานอน แหมหน้าตายังนิ่งครับในขณะที่มาชรามูลเนี่ยโอ้โห แกใจร้อนจริงๆครับไปดูความใจร้อนของแกเลยครับในยกที่ผ่านมา
ก็อยากจะสู้นะครับตั้งใจมาแล้วครับ ตั้งใจมาจากเลบานอนเลยครับอยากเรียนมวยไทยครับ แม่พอตัวเองหางคิ้วเลือดหลั่งรินออกมาในโมโหเลยครับสติหลุดแล้วครับดูครับ จากหมัดตรงก็กลายเป็นหมัด ขว้างดูครับหมอยังไม่วินิจฉัยแกวิ่งออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังแตกไม่เยอะครับ อยากจะสู้เต็มที่ครับนี่ครับ เจอโลกยั่วโลกโยกหลบของพันล้านเข้าไป แม่ดูช็อตนี้ยางกันฟันหลุดแกก้มลงแม่อยากจะ สวมเองครับไม่ได้นะครับ ต้องให้กรรมการไปล้างก่อนครับ แม่ความตั้งใจนี่เอาไป10เต็มครับรามูลจากเลบานอนนักสู้ จาก ไทยแคมป์ภูเก็ตนะครับ เอาครับยกสุดท้าย
เพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดนะครับทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นพันล้านหรือว่ามาชรามูล
นี่ครับใส่กัน2ยกเต็มๆ ก่อนจะปล่อยตัวยกสุดท้ายนี่กอดกันก่อนครับเอาลุยกันต่อครับ แม่น่ารักมากครับนักมวยจากเลบานอนรายนี้ เห็นแล้วปลื้มใจครับคุณมารุตครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดกันครับเจอเข้าไปพันล้านต้องก่อนเลยครับ
ความตั้งใจของมารามูลนะครับ บ่งบอกเลยครับอยากจะสู้อยากจะ เอาชนะต้นตำรับให้ได้
ใช้ความใหญ่ครับพยายามปล้ำฟัดปล้ำตี
พันล้านก็ดักเตะซ้ายเตะซ้ายอย่างเดียวครับ ชิงออกซ้ายได้สวยๆนะครับพันล้าน นี่ครับดึงนิดเดียวครับมวยไทยครับ ไม่ต้องตกอกตกใจครับ สายตาดีร่างกายดียกบังเอาคืนแม่นๆครับ
พยายามจะใช้วงในแต่ว่ายังไม่ได้ประโยชน์นะครับมาชรามูลครับยังตีไม่ได้ครับ กรรมการก็เตือนครับให้ทางด้านพันล้านเดินเข้ามาบ้างครับเพราะมาชรามูลนี่เปิดเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียว
ขอมาจัดให้ซะหน่อยครับพันล้าน
นี่ครับรวบล่างก็ทำอะไรไม่ได้ครับรามูล โยกหาจังหวะเลยครับ
เตะซ้ายเยอะก็จริงว่าเตะแล้วไม่สะเทือนครับรามูลนี่ตัวโตมากครับ
เข้ามารับแข้งซ้ายอีกแล้ว รับแล้วก็กอดรวบไว้เลยครับ ยังเดินต่อเนื่องครับรามูล หมัดขวากระแทกเต็มๆครับโอ้โหซ้ายตามเข้าไป แต่ก็ยังสะกดทางด้านของพันล้านไม่ได้ครับ
แกก็ฉลาดนะครับพันล้านเล็กกว่าเตะแล้วรวบเตะแล้วรวบไว้ครับ ปฏิภาณไหวพริบมันสมองอ้าว ไม่หนีแล้วก็ไม่ถอยครับต้องคอยสาดซ้ายเอาไว้ครับ
ดูครับ
ดูรามูลครับ <laughs> จะทำทุกวิถีทางครับ มา เบิ่งตาถลกตาแล้วครับอยากจะชวนแลกครับอ้าวอย่ารั่วครับอย่ารั่วครับสติครับมาครับรามูล ใช้เวลาคุ้มจริงๆ อ้าวครับมาจัดไปซ้าย
แม่ตีในนี้ยังตีทางด้านของพันล้านไม่ได้ครับตอนนี้หันมาใช้ศอกแล้วครับ
ใช้ศอกใช้คางกดขยี้ครับดูครับ
แต่ว่ายังไม่แตกครับหน้าของพันล้านโอ้โหก้ระโดดเตะครับ
โอ ยกระโดดเตะครับแม่สวยลูกนี้แต่ไม่โดนนะครับ
ครับบุกต้องบุกอย่างต่อเนื่องครับลามูลดึงศอกกลับไม่โดนอีกโอ้โหพันล้านนี่โชว์สายตาเลยครับ รอโต้ซ้ายเหมาะซ้ายจะแต่ว่าตอนนี้โดนของลามูลเข้าไปบ้าง
แกคึกคักจริงๆครับ ยังกับปล่อยตัวมันตั้งแต่เหมือนยกแรกเลยครับ รามูลขยันนะครับแต่ว่าแม่ออกอาวุธไม่โดนครับดูครับสดชื่นจริงๆครับแม่ แพ้ชนะไม่รู้ได้ใจแฟนๆครับรามูลจากเลบานอน
แต่ว่าต่อยได้สนุกนะครับคู่นี้ ไปชมภาพช้าครับ นี่ดูจังหวะวงในครับพยายามเด้งตีตลอดครับมาชรามูล โอ้โห
แต่ว่าสายของพันล้านครับ สั้นกว่าแต่ถึงก่อนแม่นกว่านะครับ นี่ครับเตะแล้วรวบเตะแล้วแท็กไว้ พยายามจะตอกด้วยศอกครับแต่ว่ายังว่าครับรัดแบบนี้มันดิ้นยากครับ นี่ครับซ้ายงามๆซ้ายจากเมืองช้างสุรินทร์ครับ โดนกระแทกแยบ ถ้าพร้อมแล้วพบแมทธิวดีเลยครับเชิญครับ
And after three exciting rounds of Muay Thai action, ladies and gentlemen, I give you the winner from the red corner, พันล้าน ต.บัวมาศครับ จากประเทศไทย ชนะในคู่ 2 วันนี้นะครับผม สนุกอีกแล้วนะครับ วันนี้จัดไปครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์